หมวดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง คะแนนเต็ม ยี่สิบห้า คะแนน มีเกณฑ์การดำเนินงานทั้งหมด แปด หัวข้อ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อม สำนักงานต้องกำหนดบริบทองค์กรและขอบเขตการจัดการสิ่งแวดล้อมในสำนักงาน โดยจัดทำเป็นแผนผังพื้นที่ที่ขอการรับรอง มีการระบุจำนวนอาคาร พื้นที่ภายในอาคารแต่ละอาคาร จำนวนพนักงานประจำ ผู้รับจ้าง กิจกรรมที่ดำเนินการของสำนักงาน กิจกรรมที่มีแนวโน้มส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เช่น มีแผนก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่ในอนาคตอันใกล้ เป็นต้น โดยต้องมีการอนุมัติจากผู้บริหาร พร้อมวันที่อนุมัติ มีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องและครอบคลุมตามเกณฑ์สำนักงานสีเขียว การกำหนดนโยบายไม่จำกัดจำนวนข้อ แต่ต้องมีเนื้อหาที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมในสี่ประเด็นของเกณฑ์สำนักงานสีเขียว การกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อมจากผู้บริหารระดับสูง มีการระบุวันที่ประกาศใช้ และผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจต้องสามารถอธิบายวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายของการจัดการสิ่งแวดล้อมของสำนักงานได้ มีการกำหนดแผนการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวประจำปี ระบุรายละเอียดการดำเนินงานครบถ้วนทุกหมวด กำหนดเวลา ความถี่การดำเนินการ และแผนงาน ต้องได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้บริหาร การกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดด้านการใช้ทรัพยากร พลังงาน ของเสีย และปริมาณก๊าซเรือนกระจก ครอบคลุมอย่างน้อย หก ด้าน คือ หนึ่ง การใช้ไฟฟ้า สอง การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สาม การใช้น้ำ สี่ การใช้กระดาษ ห้า ปริมาณของเสีย หก ปริมาณก๊าซเรือนกระจก หัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง คณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม สำนักงานต้องแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยระบุหน้าที่ของคณะทำงานที่ชัดเจน มีวันที่ประกาศแต่งตั้งและผู้บริหารลงนามอนุมัติ โดยคณะกรรมการคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมต้องมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างชัดเจน หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม การระบุประเด็นปัญหาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หรือ เอสเปก สำนักงานต้องมีการรวบรวมกิจกรรมทั้งหมดของสำนักงาน ภายใต้การขอการรับรองสำนักงานสีเขียว มาระบุและประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมตามทะเบียนที่กำหนด วิเคราะห์และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ตามระดับนัยสำคัญของปัญหา โดยเฉพาะระดับ ไฮ ต้องนำมากำหนดมาตรการคู่มือหรือแนวทางการจัดการปัญหาที่ชัดเจน โดยต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหาร หัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ กฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สำนักงานต้องรวบรวมกฎหมายสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานมาจัดทำทะเบียนกฎหมายสิ่งแวดล้อม และประเมินความสอดคล้องของกฎหมายกับการดำเนินการการจัดการสิ่งแวดล้อมว่าได้ดำเนินการสอดคล้องไม่สอดคล้องหรือไม่หากพบว่าไม่สอดคล้องต้องกำหนดมาตรการแก้ไข ทั้งนี้ต้องมีการกำหนดความถี่ในการทบทวนกฎหมายและข้อกำหนด ไว้เป็นแผนงานที่ชัดเจน ข้อ หนึ่งจุดห้า ข้อมูลก๊าซเรือนกระจก สำนักงานต้องมีการเก็บบันทึกข้อมูลก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมในสำนักงานประกอบด้วย หนึ่ง ไฟฟ้า สอง เชื้อเพลิงสำหรับเดินทาง สาม น้ำประปา สี่ กระดาษ ห้า การเกิดของเสีย นำมาคำนวณค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามค่า Emission Factor หรือ อี เอฟ ที่เป็นปัจจุบันจากแหล่งอ้างอิงคือองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรือ ที จี โอ และจะทำแผนการติดตามทบทวนค่า อี เอฟ เพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน ปริมาณก๊าซเรือนกระจกของสำนักงานต้องบรรลุค่าเป้าหมายและต้องมีผลการวิเคราะห์ทั้งกรณีบรรลุค่าเป้าหมายและไม่บรรลุค่าเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พนักงานผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานจะต้องมีความเข้าใจและรับรู้สถานะก๊าซเรือนกระจกของสำนักงานเพื่อมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสำนักงาน ข้อ หนึ่งจุดหก แผนงานโครงการที่นำไปสู่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยในแผนงานโครงการต้องกำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายระยะเวลาของโครงการที่ชัดเจนเหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน ผลสำเร็จของวัตถุประสงค์และเป้าหมายต้องเป็นไปตามที่วางไว้ โดยกำหนดแนวทางการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด การตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวภายในสำนักงาน สำหรับหน่วยงานต่ออายุ จะต้องวางแผนและดำเนินการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวภายในสำนักงาน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจประเมินที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการดำเนินการสำนักงานสีเขียวและหลักสูตรการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียว มีความถี่ในการตรวจประเมินครบถ้วนทุกหมวดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หัวข้อที่ หนึ่งจุดแปด การทบทวน ฝ่ายบริหาร สำนักงานจะต้องจัดประชุมทบทวนฝ่ายบริหารโดยมีตัวแทนของแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของคณะกรรมการสำนักงานสีเขียวที่กำหนด พร้อมแสดงหลักฐานการลงนามเข้าร่วมการประชุม มีการกำหนดความถี่การประชุมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีวาระการประชุมตามที่เกณฑ์สำนักงานสีเขียวกำหนดครบถ้วนทุกวาระ มีการจัดทำรายงานการประชุม พร้อมภาพถ่ายแสดงให้เห็นว่ามีการประชุมจริงทุกครั้ง จบเกณฑ์การดำเนินงานของหมวดที่หนึ่ง